สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง EKKALAK FRAM นะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นิ้งเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็พอดีมีเพื่อนนะครับคนหนึ่งส่งมาในช่อง YouTube แล้วบอกคอมเมนต์ว่าช่วยนะครับทำเรื่องของการเตรียมน้ำปลูกผักโดยการปรับค่า pH ให้ดูหน่อยว่าควรปรับตอนไหนอย่างไงนะครับวันนี้ก็เลยก็มาอัดคลิปตรงนี้ให้ดูนะครับโดยจะมีใช้เครื่องวัดวันนี้นะครับเราจะทำแบบมีเครื่องวัดนะครับใครที่บ้านใครที่ไม่มีเครื่องวัดก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันแต่วันนี้พอดีคนที่สอบถามเข้ามาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะใช้เครื่องวัดแล้วเขาควรจะปรับตอนไหนอะไรยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูแล้วก็ลองให้ดูเลยว่าเราจะปรับก่อนใส่ปุ๋ยหรือปรับหลังที่ใส่ปุ๋ยค่ามันต่างกันยังไงแล้วก็ความแตกต่างมันต่างกันยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูทุกคนอาจจะสงสัยแหละว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะปรับก่อนหรือปรับหลังก็ยังหาคำตอบเลยไม่ได้เพราะปรับก่อนได้ไหมปรับหลังได้ไหมบางคนก็บอกก็ได้บางคนก็บอกไม่ได้เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะวัดค่าให้ดูเลยว่าปรับก่อนหรือปรับหลังเนี่ยมีผลยังไงแล้วค่ามันเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับโดยวันนี้เราจะยึดนะครับค่า pH อยู่ที่ 6.3 ประมาณนี้ 6.3 นะครับเรายังไม่พูดถึงค่า EC นะครับจะพูดถึงค่า pH เราจะปรับค่า pH อยู่ที่ 6.3 แล้วเรามาดูกันว่าปรับก่อนใส่ปุ๋ยหรือหลังใส่ปุ๋ยแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนจะไปลืมกันจะลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง EKKALAK FRAM ตรงนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับกันไปนะครับอันนี้น้ำบาดาลนะครับเรามาวัดค่า EC ตั้งต้นกันก่อน นะครับกับค่า pH นะครับเอาดูค่า pH ก่อนแล้วกัน นะครับ ค่า pH น้ำบาดาลตอนนี้บ้านผมนะครับจะอยู่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย 7.2 แล้วกันนะครับตอนนี้แต่ค่า EC นะครับ ค่า EC อยู่ที่ 1,200 นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับค่า EC อยู่ที่ 1,200 แล้วก็ค่า pH อยู่ที่ประมาณ7เศษๆนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยนะครับเราจะปรับโดยที่นะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยกันนะครับไปดูเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้มัน 7.2 ใช่ไหมผมต้องการสัก 6.3 นะครับอันนี้คือกรดไนตริกนะครับที่ผมใส่ขวดน้ำไอ้นี่ไว้ผมผสมมาแล้วนะครับเราจะใช้กรดไนตริกนะครับมาปรับให้ได้ค่า กรดไนตริกเนี่ยมันไม่มีกฎในตัวว่าต้องใส่กี่ซีซีนะครับเราต้องค่อยๆใส่แล้วปรับเอาผมต้องการ 6.3 นะผมดึงมาสัก กล่องอันนี้จุน้ำ20 ลิตรนะครับ ผมดึงมาสัก4ซีซีก่อนแล้วกันใส่ไป4ซีซีนะครับใส่ลงมาแล้วนะแล้วก็คนให้ทั่ว อันนี้วิธีการแรกคือปรับก่อนใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูค่ากันว่า มันนิ่งยังไงบ้างนะครับ น่าจะทั่วแล้วนะครับ แล้วเราเอาเครื่องวัดเรามาวัดอีกรอบหนึ่ง เอาเครื่องวัดมาวัดอีกรอบหนึ่งเปิดเครื่องนะครับ เราต้องการ pH ที่ 6.3 นะครับเรามาดูตอนนี้กัน นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับน่าจะเห็นนะครับลงมาแล้ว7 จุดเท่าไหร่ละ6 จุด 6.98 นะครับ 6.94 นะฮะ ยังใส่อีกนะครับใส่กรดไนตริกอีกเราต้องการ 6.3 เมื่อกี้เราใส่ไป4 cc ใช่ไหม เราใส่อีกสัก5 cc แล้วกันเป็น9ใส่ลงไปอีก แล้วเดี๋ยวเราวัดค่าใหม่ นะครับ วัดใหม่ เพื่อนๆดูตัวเลขนะครับ ลงไหม ลงมาแล้ว 6.7 ก็อยู่ประมาณ 6.7 เห็นไหมยังไม่ไปไหนเลย 6.9 ลงไปอีก นะครับ ใส่ไปอีก เราต้องการเท่าไหร่นะ 6.3 ใช่ไหมใส่ไปอีก5เอา ดูมันจะลงอีกเท่าไหร่ นะครับกรดไนตริกมันจะต้องใช้เยอะกว่ากรดกำมะถันนะครับอันที่แต่ว่ากรดไนตริกเนี่ยก็เป็นที่เราใช้ปรับกันนะครับ วัดต่อ ลงมาเท่าไหร่ละ นะครับลงมาลงมาลงมา 6.5 นะครับ อีกนิดนึง นะครับ อีกนิดนึงเราต้องการ 6.3 เมื่อกี้มันลงมาอีก2ใส่ไปอีก5คนให้เข้ากันใหม่ อันนี้น้ำ21 ลิตรนะครับ นะฮะวัดใหม่ ลงมาแล้วลงมาแล้ว 6.4 6.40 6.3 นะครับ ประมาณนี้นะครับอยู่ที่ 6.3 นะครับแล้วค่า EC ล่ะเมื่อกี้เราวัดไป 1,200 ถ้าเราใส่กรดไนตริกไปแล้วเนี่ยค่า EC เป็นยังไงบ้าง ค่า EC ก็ยังเท่าเดิมนะครับ 1,269 เท่าเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยกันนะครับแล้วก็มาวัดค่า pH กันเมื่อกี้เราอยู่ที่ 6.3 นะครับ pH เราจำไว้นะเราอยู่ที่ 6.3 นะครับทีนี้นะค่า EC มันสูงนะครับปุ๋ยจริงๆต้องใส่3 cc ต่อน้ำ1ลิตรอันนี้ปุ๋ย A นะผมก็จะใส่แค่ กล่องเนี้ยใส่แค่42 cc แล้วกันประมาณนี้ก็ลดค่า EC ลงมานะครับ ก็ใส่ A 22 ใส่ B 22 ก็เป็น44 cc นะครับจริงๆมันต้องใส่60นะครับแต่ผมลดลงมา ใส่ A ลงไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราจำค่า pH เราไว้แล้วนะครับอยู่ที่ 6.3 6.35 6.36 นะครับ แล้วเราก็มาใส่ปุ๋ย B ต่อนะครับปุ๋ย B ผมจะใส่เหยือกแบบนี้ก่อน ก็เมื่อกี้ใส่ A ไป2สลิงใช่ไหม42 cc เราก็ใส่นี่มั้ง RB 2สลิงเช่นเดียวกันนะครับ คนให้เข้ากันนะครับแบบนี้แล้วก็เทกลับลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดค่า กันนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาวัดค่า pH กันว่ามันเปลี่ยนลงไปไหม นะครับเมื่อกี้เราจำกันไว้แล้วของเราอยู่ที่6 จุดเท่าไหร่ 6.38 นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยลงไปแล้วเนี่ยค่า pH มันจะต่ำลงไปอีก นะครับเห็นไหมมันจะต่ำลงไปอีก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการปรับก่อนนะถ้าเราปรับได้ค่า 6.3 ปุ๊บเนี่ยเราพอเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรปุ๊บค่า pH มันจะต่ำลงไปอีกนะครับเหลือจะ 6.2 นะครับประมาณนั้นมันลงไปนิดนึงเดี๋ยวอันนี้คือวิธีแรกคือการปรับค่าก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเราไปทำใหม่นะครับอีกกล่องหนึ่งนะครับอันนี้เราได้ค่าแล้วนะมันลดลงหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วค่า pH ลดลงนะครับแล้วค่า EC ล่ะเมื่อกี้ 1,200 ใช่ไหม ขึ้นมา 1,700 1,800 นะครับอันนี้ใส่แค่42 44 cc เองนะขึ้นมา 1,800 ถ้าปุ๋ยขึ้นมาประมาณสัก 600-700 นะครับประมาณนี้ก็สามารถปลูกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องนู้นกันบ้าง นะครับเรามาดูอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้ก็คือวัดค่าเหมือนเดิม นะครับอยู่ที่เท่าเดิมนะครับ7 กว่านะครับ อันนี้เราจะใส่ปุ๋ยก่อนนะครับเราจะใส่ปุ๋ยก่อนที่เราจะมาวัดค่า pH กันนะครับอันนี้ผมก็จะใส่ปุ๋ยก่อนเท่ากันเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เราใส่44ใช่ไหมกล่องนี้เราก็จะใส่44เช่นเดียวกัน อย่างที่บอกจริงๆมันต้องใส่3 cc ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับแต่ว่าค่า EC วัดผมสูง ผมก็เลยปรับลดปุ๋ยลงมานะครับเพื่อให้มันอยู่ได้ค่าที่ปลูกได้แล้วไปเป็นค่า pH เอานะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ปุ๊บนะครับแล้วเราก็ ใส่ปุ๋ย B ใส่ปุ๋ย A ไปแล้วนะครับแล้วเราก็มาใส่ปุ๋ย B อีกเท่ากันนะครับปุ๋ย A กับ B นะครับบางคนถามต้องใส่เท่ากันนะครับ ธาตุอาหารหลักกับธาตุอาหารรองนะครับต้องใส่เท่ากัน ถ้าใส่2ถ้วยทิ้งเช่นเดียวกัน44 cc นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน อย่างนี้นะครับ นะครับใส่ปุ๊บแล้วเรามาวัดค่า pH กันว่าตอนนี้เท่าไหร่ อันนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ปรับตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่แล้วกันเดี๋ยวไฟมันไม่ขึ้น นะครับ pH เพื่อนๆเห็นนะ มันจะอยู่ที่มันจะต่ำลงมานิดนึงมันจะอยู่ที่ 6.9 ประมาณนี้ 6.8 6.9 นะครับเราต้องการ 6.3 เราก็ใส่ pH กันใส่กรดไนตริกไปไหนแล้วกรดไนตริกอยู่นี่ นะครับเราก็ใส่กรดไนตริกลงไป จะใส่กี่ซีซีอย่างที่ผมบอกว่าทุกเพื่อนต้องมีเครื่องวัดกันนะครับอย่างนี้ นะครับแล้วก็วนอย่างนี้เข้าไปนะ คนให้เข้ากัน อันนี้คือใส่หลังจากที่ใส่ปุ๋ยนะครับเราก็จะปรับค่า pH ได้ง่าย ปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ นะครับแล้วเพื่อนดูนะ ลงมาแล้วลงมาแล้วเห็นไหม นะครับลงมาแล้ว 6.4 6.3 6.34 โอเคละได้แล้วนะครับ 6.3 เห็นไหมที่ผมใส่ไปประมาณครับ15 cc นะครับ 6.28 6.3 ก็ประมาณนี้เห็นไหมแล้วเราก็จะเลี้ยงเงี้ยได้เลยนะครับมันก็จะง่ายฝ่าเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบแล้วเราควรจะใส่ปรับก่อนหรือปรับหลังค่า pH ไอ้ค่า EC เป็นไงบ้าง ค่า EC ก็เท่าเมื่อกี้นะครับ 1,800 นะครับ 1,800 เท่าเมื่อกี้เลยนะครับเท่าที่เราบอกเมื่อกี้ค่า EC จะเท่ากันแต่ค่า pH มันจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับ จากการที่เราไปดูแล้วเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเราควรจะปรับก่อนหรือปรับหลังค่ามันต่างกันเห็นไหมเพราะถ้าเราปรับก่อนปุ๊บเนี่ยนะครับพอเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ยค่า pH มันจะต่ำอีกนะครับแต่ถ้าเราปรับหลังหรือหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่อยมาปรับ pH อ่ะเราจะได้ค่าที่นิ่งแล้วลงตัวมากกว่าอันนี้เราปรับโดยกรดไนตริกนะครับวันนี้เราใช้กรดไนตริกกันนะครับลักษณะหรือการวัดค่าก็อยู่ประมาณนี้ทีนี้ถามว่าแล้วเราใส่ไปแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่ามันเปลี่ยนอีกค่า pH มันขึ้นอีกเราควรจะปรับตอนไหนปรับตอนเช้าแล้วกันนะครับถ้าใครจะปรับ pH ให้ปรับช่วงเช้านะครับแล้วว่ากลางคืนเนี่ยผักจะปล่อยกรดนะครับกลางวันจะปล่อยด่างเพราะฉะนั้นเราปรับ pH ช่วงเช้าไว้แล้วเดี๋ยวพอกลางวันเขาปล่อยด่างออกมาเดี๋ยวเย็นเขาขึ้นอีกมันก็ยังโอเคแต่ค่ากลางคืนเราปรับไว้เป็นกรดอย่างเงี้ยเป็นประมาณสัก6ต้นๆอย่างเงี้ยแต่ค่าปล่อยกรดออกมาอีกมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยต่ำลงไปอีกเพราะฉะนั้นเวลาจะปรับค่า pH ให้ปรับตอนเช้าแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าจะใช้วิธีการปรับก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นกรดไนตริกเอยนะครับกรดกำมะถันเลยหรือเรียกว่าน้ำกรดแบตเตอรี่หรืออาจจะใช้น้ำส้มสายชูแต่ว่ามันต้องใช้เปลืองมันไม่เหมาะนะครับหลักๆที่เราจะใช้กันก็คือจะมีนี่แหละนะครับกรดไนตริกนะครับหรือกำมะถันหรือน้ำกรดแบตเตอรี่นั่นเองแต่น้ำกรดแบตเตอรี่ก็คืออย่างที่บอกว่าเวลาใช้ต้องระวังนิดนึงเพราะเขาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ใส่นิดเดียวปุ๊บน้ำมันลงไปกดเลยนะครับต้องคอยระวังนิดนึงแล้วก็อันตรายด้วยยังไงก็เพื่อนๆที่จะลองปรับค่าน้ำกันหรือใช้เครื่องวัดกันก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ช่องทางการติดต่อนะครับบางคนบอกว่าไม่รู้เลยว่าจะติดต่อผมยังไงเนี่ย Facebook ชื่อนี้เลยนะครับแล้วก็ID Line นะครับ ID นี้นะครับนะแล้วก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับติดต่อกันได้หรือมาศึกษาปัญหาอะไรต่างๆก็มาพูดคุยมาอะไรกันแล้วกันนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ทำให้ดูในตอบคอมเมนต์เอาเพื่อนๆเราที่อยากให้ทำเรื่องของการปรับค่า pH อะไรก็ทำให้ดูแล้วนะครับยังไงก็อาจจะได้ความรู้บ้างนะครับหรืออะไรบ้างเอาไปปรับใช้กับเราได้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่อง EKKALAK FRAM ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆหรือเช่นเดิมผมก็จะพูดเสมอว่าใครอยากให้ทำอะไรก็ส่งมาบอกแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราทำให้นะครับเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะให้ทำคลิปอะไรออกมาในรูปแบบตรงไหนยังไงก็ส่งมาบอกกันแล้วกันยินดีเสมอนะครับที่จะทำให้ตรงนี้แล้วกันโอเคนะครับคลิปนี้นะครับการหาค่า pH หรือปรับค่า pH ก่อนหรือหลังในการใส่ปุ๋ยก็จะมีประมาณนี้เอาก็ไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ